องค์ราชินี นั้นเป็นสีสง่า ชาวประชา ขอเทิดพระแม่ขวัญ พระบารมี ควรคู่ขวัญราชัน ข้าพระพุทธเจ้าขออภิวันสดุดี
ทรงห่วงใย อาณาประชาราษฎร์ ทรงประพาสเยี่ยมเยือนทุกถิ่นที่ ออกตกเหนือใต้ ทรงรักใคร่ปราณี สร้างสัมพันธ์สองพี่ของเราสุขสันต์
องค์พระราชินีศรีลา หลั่งเมตตา ประทานแด่ชนทุกชั้น จะจนหรือมี ใช่ศักดิ์ศรีต่างกัน ด้วยพระทัยตั้งมั่นเหมือนดังมารดา องค์ราชินี นั้นเป็นสีแห่งลาภ พระจริยา งดงามเมื่อสโมสร เป็นขัตติยะ เป็นมิ่งขวัญนิกร ขอถวายพระพร ขอสดุดี
ค่ะ เป็นการแสดงที่งดงามมากนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ